ดูก่อนอานนท์ เราเคยตรัส กับเธอแล้วมิใช่หรือว่า บุคคลต้องย่อมพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่พึงใจ เป็นธรรมดา หลีกเลี่ยงไม่ได้ อานนท์เอ๋ย ชีวิตนี้มีความพลัดพรากเป็นที่สุด สิ่งทั้งหลายมีความแตกไปดับไปสลายไป เป็นธรรมดา จะปรารถนามิให้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนั้น เป็นฐานะที่ไม่พึงหวังได้ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ดำเนินไปเคลื่อนไปสู่จุดแตกสลาย อยู่ทุกขณะ นี่คือพุทธโอวาท ของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ไว้กับพระอานนท์ ในตอนที่พระพุทธองค์ ได้ ปลงสังขาร เมื่อพระอานนท์ ได้ทราบว่าพระพุทธองค์ได้ ปลงพระชนมายุสังขารแล้ว พระอานนท์ก็ได้เสียใจ เป็นอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าจึง ตรัสปลอบพระอานนท์ด้วยพุทธโอวาทดังกล่าวข้างต้น ดังนั้น ทุกชีวิตไม่ว่าเราว่าท่าน จะต้องมีความพลัดพรากเป็นที่สุด ดังนั้นให้เราบริหารชีวิต กับคนที่มีอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียใจเมื่อเกิดการพลัดพรากจริงๆเกิดขึ้น ด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้น ขอให้ทุกคนทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านใดที่ ต้องการจะ รับ พระวิทยากรไปเพื่อสอนปฏิบัติธรรม นำพาทิศทางชีวิตไปสู่การพ้นทุกข์ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้ที่ 0948639845